สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้ผมก็จะมาแนะนำไอเทมของสวมใส่ที่สามารถใช้สกิล Greed ได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไอเทม quest นะครับ หรือว่าไอเทมที่อยู่ในช่วงกิจกรรมนะครับ หรือจะเป็น Shadow Costume และไอเทมทั่วไปนะครับผมจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อันดับแรกก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเผื่อเพื่อนๆบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะ ไอเจ้าตัวสกิล Greed เนี่ยมันคืออะไรนะครับสกิล Greed เนี่ยก็จะเป็นสกิลเก็บของรอบตัว ห้าคูณห้า ช่องนะฮะ ยกตัวอย่างให้ดูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมโยนขยะไปปุ๊บ อ่าพอเรากดสกิล Greed ไปปุ๊บนะฮะก็จะเก็บของได้ทั้งหมดในระยะ ห้าคูณห้า ช่องรอบตัวนะครับผมส่วนไอเทมอะไรที่จะมีสกิล Greed นี้ให้เรานะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมก่อนจะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม ปะไปดูกันฮะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมบัตร Razer Gold Pin ในราคาพิเศษสุดคุ้ม สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์ richman shop dot com หน้าเว็บมีเมนูให้เลือกมากมาย ชำระง่ายได้หลากหลายช่องทาง มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรอื่นๆ เช่น Grab Line Tinder ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมในราคาสุดคุ้ม อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ ไอเทมที่ผมจะแนะนำอันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นไอเทมในส่วนของช่วงกิจกรรมนะฮะ นั่นก็คือกระเป๋าผึ้ง Greed นั่นเองนะครับผม กระเป๋าผึ้งตัวนี้ส่วนใหญ่จะมาในช่วงกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปี หกห้า ปี หกหก ที่ผ่านมานะฮะ ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมกระเป๋านี้มาให้เราได้ทำนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทำง่ายมากนะฮะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยกิจกรรมจะมาวันที่ ยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้นะฮะก็มีโอกาสสูงที่จะมาอีกนะครับผม ไอเทมนี้เนี่ยเป็นของกิจกรรมที่เมื่อเราใส่เนี่ยเราจะได้สกิล Greed เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ ตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดช่องสกิลก่อนนะฮะ ปกติช่องสกิลเสริมจะไม่มี Greed ใช่ไหมฮะ พอเราใส่ไปปุ๊บนะครับ อ่า สกิล Greed ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของกระเป๋าผึ้งกิจกรรมนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดบางท่านอาจจะไม่รอกิจกรรมมีอะไรที่มันพอ Greed ได้บ้างนะครับ เราก็ search เลยฮะ จริงๆมันก็มีหลากหลายนะ มีทั้ง costume มีทั้ง Shadow นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ Greed ปึ๊บนะครับผม อ่ะ ก็จะมีในส่วนของ Shadow ก่อนละกันนะฮะ Shadow ก็จะมีตั้งแต่รองเท้า โล่ เสื้อนะครับผม หรือถุงมืออย่างเงี้ย ต่างหูอะไรพวกนี้นะฮะ ในส่วนพวกนี้เนี่ยเราใส่แค่ชิ้นเดียวนะครับ อ่ะ สมมุติเราจะเลือกใส่รองเท้าแล้วกันนะฮะ ตัวนี้ สี่สิบสี่ เอ็ม บวก สี่ นะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้งานได้นะครับผม ตัว Shadow นี้เนี่ยนะฮะ เมื่อเราสวมใส่เนี่ยเราจะได้สกิล Greed เลยนะครับ แต่พอเรากดสกิล Greed เนี่ยมันจะเพิ่ม เอช พี หนึ่งร้อย หน่วยนะครับผม ไม่ใช่เพิ่ม เอช พี พูดผิดนะฮะ คือเสีย เอช พี ทีละ หนึ่งร้อย หน่วยถ้าเกิดเราไม่ตีบวกเลย แต่ถ้าเกิดเราตีบวก สิบ นะฮะ ก็เท่ากับเราใช้สกิล Greed เอส พี แค่ สิบ เหมือนปกตินะฮะ พูดง่ายๆนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ Shadow ที่มันบวกน้อยๆ เวลาเรากดสกิล Greed มันจะใช้ เอส พี เปลืองนะฮะ อ่า ถ้าเกิดเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่าอันไหนถูกสุดก็เลือกอันนั้นก็ได้นะฮะ อย่างเช่นรองเท้าอย่างเงี้ย โล่อย่างเงี้ยถูกสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Shadow ที่มันบวกสูงๆบ้างนะครับผม บวกสูงๆ อ่ะสักบวกสิบ โอ้โห บวกสิบ เจ็ดสิบเก้า เอ็ม นะฮะ โอ้โห ถือว่าแพงนะครับผม ก็แต่ถ้าเกิดเราต้องใช้งานเนี่ยมันก็คุ้มอยู่แหละนะครับผม ถ้าเราใช้งานยังไงก็คุ้มนะฮะ ใช้ระยะยาวนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราใส่บวกสิบไปก็จะใช้ เอส พี สิบ หน่วยตามปกตินะฮะ ก็คุ้มอยู่นะครับผม แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ Shadow อย่างอื่นอยู่ อย่างเช่นผมใช้คอร์สฟ้า บางท่านอาจจะถามว่า เอ้ย ถ้าเกิดผมแตกเซตคอร์สฟ้าแล้วผมใส่ไอตัว Shadow Greed ไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ครบส่วนสิ ก็ต้องบอกว่าใช่ฮะ แต่เราสามารถสลับได้นะครับ เวลาก่อนที่เราจะ Greed เนี่ย เราก็สลับของได้นะฮะ พอสลับปุ๊บก็ตั้ง macro เอาก็ได้นะฮะ ตั้ง macro สลับ Greed เอานะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดบางท่านไม่อยากจะใช้ในส่วนของ Shadow มันก็มีหินออฟนะครับผม ในส่วนของปากนะฮะ เป็นออฟสกิล Greed นะฮะ ก็ออฟได้แค่ส่วนปากนะครับ ก็เป็น Shadow ส่วนปากตรงนี้นะฮะ อ่า ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูซิ อ่า อยู่หน้านี้เลย หกสิบ เอ็ม นะครับผม ก็ราคาโอเคอยู่นะนะฮะ หกสิบ เอ็ม นี่เราต้องไปออฟเองนะครับ หา Shadow ส่วนปากสักชิ้นหนึ่ง แล้วก็ไปออฟ โอกาสออฟก็ติด ห้าสิบห้าสิบ นะครับผม มีทั้งแตก ห้าสิบ มีทั้งติด ห้าสิบ ก็แล้วแต่ดวงนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราแบบ เอ้ย ไม่อยากออฟเอง มี Shadow อ่า มี costume อะไรที่ออฟมาแล้วไหมนะครับผม จริงๆเนี่ยผมได้ search หาให้แล้วนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ก็จะมี ไปโพลิ่งนะครับ เห็นมีคนขายอยู่นะฮะ แบบออฟ Greed นะครับ นี่ อ่า นี่ ตัวนี้นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับ ถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่นะฮะ แต่ก็แล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่ทุนของเพื่อนๆนะครับ ว่ารับไหวหรือเปล่า ถ้ารับไหวก็จัดเลยก็ได้นะฮะ อันนี้มี off effect ด้วยนะครับผม หรือลองดูอย่างอื่นไหมนะฮะ อย่างอื่นที่ออฟสกิล Greed มาแล้วนะครับผม อ่ะ อย่างไอตัวนี้แล้วกันนะฮะ ไอตัวนี้ใส่ส่วนปากเหมือนกันนะครับ มีออฟสกิล Greed อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะ โอ้ ก็แพงขึ้นมาอีกนะครับ แต่มันก็สวยงามแหละนะฮะ หรือเอาที่เป็นยอดฮิตเลยไหมนะฮะ ปลอกคอไฟนะครับ อ่า คอไฟนะฮะ ไหนลอง search ขึ้นมา อ่ะ ขึ้นนะครับผม คอไฟตัวนี้มี Greed ไหม โอ้ มีนะฮะ คอไฟมีออฟ Greed นะครับผม แล้วก็มีพื้นน้ำด้วย อันนี้มีออฟพื้นน้ำด้วยมันเลยแพงขึ้นนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วที่เรา search ดูเนี่ย ถ้าเกิดแบบออฟแล้วเนี่ยจะอยู่ range ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โดยประมาณนะฮะ ส่วนถ้าเกิดมีออฟพื้นน้ำออฟพิเศษอย่างเงี้ยนะฮะ สวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะฮะ ตัวนี้ใช้ skill แค่ สิบ นะครับผม สิบ หน่วยนะฮะ ไม่เหมือน Shadow นะ Shadow ใช้เยอะกว่านะครับ แต่ถ้าเกิด Shadow บวก สิบ นะครับผมก็ใช้ สิบ เหมือนกันนะฮะ สำหรับ Shadow นะครับตัวนี้นะฮะ อ่า นี่ อ่า บวก สิบ นี่นะครับผมก็ใช้ สิบ เหมือนกันนะฮะ แล้วเราไปดูไอเทมอย่างอื่นว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองดูไอตัว มันมีคลิปทองนะฮะ คลิปทองที่สามารถใช้ skill Greed ได้นะครับผมก็จะเป็น Greed คลิป มันขึ้นหรือเปล่านะฮะ ไม่ขึ้น โอ้ แสดงว่า น่าจะขายหมดไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีของ Greed อีกอย่างอื่นนะครับผม ของ Greed ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมวกไข่นะฮะ หมวกไข่ก็มีนะนะครับผม อ่า เป็นเอก อ่า มีคนขายนะฮะ หมวกไข่นี้ก็ใช้ skill Greed ได้นะครับผม ตัวนี้ แปดสิบเก้า เอ็ม ก็พอๆกับ Shadow นั่นแหละนะฮะ ตัวนี้ใช้ เอส พี สิบ นะครับผม อ่า พอๆกับราคาพอๆกับ Shadow บวกสิบ รู้สึก Shadow ถูกกว่าด้วยนะฮะ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ จริงๆมันมีคลิปทองด้วยแต่ว่าน่าจะไม่มีคนขาย น่าจะหมดไปนะฮะ อ่า โอเค ของ Greed แบบเสียเงินก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วคราวนี้มันมีของ Greed แบบทำ quest จาก Eden ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ต้องบอกว่าใน Eden เนี่ยก็มี quest ที่สามารถทำมัฟแล้วกด skill Greed ได้นะฮะ ก็ให้เพื่อนๆเข้า Eden ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะส่งไป Eden นะฮะ พอถึงห้อง Eden แล้วนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆบางท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนนะฮะ ก็มาลงทะเบียนกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้นะครับ กด Enter รัวๆไปเลยก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดใครลงทะเบียนตั้งแต่เริ่มเกมแล้วนะฮะ ในช่วง Academy มันจะมี เอ็น พี ซี โผล่มาให้กดใช่ไหม ก็ไม่ต้องกดคุยแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดในช่วงแรกนะครับ ก็มากดตัวนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะ อ่ะ พอเรากดแล้วก็คืออยู่ในสมาคม Eden แล้วแหละนะฮะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูของก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ให้เข้ามาตรงนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวาตรงนี้ปุ๊บนะครับผม มากดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ ไอเทม Eden ที่สามารถใช้ skill Greed ได้จะอยู่ตรงเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม ก็ถูกต้องฮะ เพื่อนๆต้องเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ ก่อนนะครับ แล้วก็กดไปปุ๊บนะฮะ ก็จะเป็นไอเทมตัวนี้นะครับผม อ่า เป็นในส่วนของมัฟนะครับ ที่สามารถใช้ skill Greed เลเวล หนึ่ง ได้ แต่ต้องบวกเก้านะฮะอ่าส่วนสกิล Greed ที่ใช้เนี่ยก็เหมือนกับอ่าไอตัวที่ผมใช้อยู่นั่นแหละกระเป๋าพึ่ง Greed นะฮะแต่มัฟอีเดนตัวนี้เนี่ยมันต้องบวกเก้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมในส่วนของ Battle Pass อยู่ การบวกเก้าเนี่ยง่ายมากและประหยัดและถูกกว่าการที่เราไปซื้อ Shadow ด้วยนะฮะ อ่าส่วนของที่จะเอามาแลกกับมัฟเนี่ยก็คือเหรียญ Eden Group นะฮะเหรียญทองตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดึงอันนี้ผมเตรียมเหรียญมาแล้วนะฮะ ก็ดึงมาได้เลยนะครับผมอ่ะพอดึงเสร็จแล้วเราก็จะได้ในส่วนของมัฟมาแล้วก็ไปบวกเก้านะฮะแต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีหาเหรียญก่อนนะฮะ อ่าวิธีหาเหรียญอีเดนเพื่อมาแลกเนี่ยมันหายังไงนะครับก็เดินกลับไปฮะ จริงๆเราจะเข้าห้องนี้ก็ได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาให้เห็นภาพอยู่ห้องหน้าแล้วกันนะฮะ วิธีการหาเหรียญก็ง่ายๆเลยนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยมากดรับ quest ตรงนี้นะครับมันจะมี quest ป้ายสองป้ายที่สามารถ อ่าพอเราส่ง quest แล้วได้เหรียญ Eden Group นะครับผมก็คือเหรียญทองตัวนี้นะฮะ quest แรกก็จะเป็นอ่าหนึ่งร้อยถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับ quest สองก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบซึ่งถ้าเกิดเราเลเวลเกินมาแล้วเนี่ยเราสามารถย้อนมาทำได้ไม่มีปัญหานะฮะ อ่ะก็ให้เพื่อนๆกดคุยกับ เอ็น พี ซี ไปเลยนะครับผมจะรับทั้งหมดเลยก็ได้นะฮะหรือว่าเราจะแยกรับตามที่เราชอบก็ได้นะครับ อ่ะสมมุติอ่าผมชอบการเฮมแล้วกันนะฮะอ่ะผมจะไปตีตัวนี้นะฮะเนี่ยอ่ะกดไปปุ๊บเขาก็จะบอกเราว่าให้เราไปตีตัวกระหลัดนะฮะ อ่ะสามสิบตัวพอเรามาส่งเนี่ยก็จะได้เหรียญอีเดนตัวนี้หนึ่งอัน ซึ่งต้องบอกว่าหนึ่ง quest ป้ายเนี่ยนะฮะ หนึ่งอ่าต้องเรียกว่า quest ป้ายถ้าเกิดเรารับทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ตกอยู่ประมาณอ่าสี่สิบเหรียญโดยประมาณนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยไอตัว quest ป้ายที่เราจะได้เหรียญเนี่ยมันมีสองป้ายนะฮะรวมๆกันเนี่ยถ้าเกิดเราทำอันนี้เสร็จปุ๊บนะฮะทำอันนี้เสร็จทั้งหมดเลยปุ๊บ พอมาส่งเสร็จแล้วนะฮะเรารับอันนี้ต่อเลยก็ได้นะครับหรือเรารับไปพร้อมกันก็แล้วแต่สะดวกนะฮะ อ่ะก็เราก็รับอีกปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วเราก็มาส่งตัว quest ป้ายอันนี้อีกนะฮะเท่ากับวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้เหรียญอีเดนเนี่ยประมาณแปดสิบเหรียญบวกบวกบวกนะฮะ อ่าแปดสิบเหรียญขึ้นไปนะครับผม ก็ถ้าเกิดเราจะทำมัฟตัวนี้มันใช้สามร้อยเหรียญใช่ไหมฮะก็ตกแล้วอยู่ราวๆประมาณ สี่วันนะครับผม อ่าโดยประมาณนะฮะก็มาทำกันได้นะครับง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองกดรับ quest ให้ดูนะครับ สมมุติผมกดรับ quest ตัวนี้แล้วกันอ่ะกดปุ๊บ มันขึ้นมาอย่างนี้กดยอมรับปุ๊บนะฮะอ่ะมันก็จะขึ้น quest มาเรียบร้อยนะครับผมพอขึ้น quest มาเสร็จเราก็ไปทำ quest ตามเนี่ยอ่าเมื่อสักครู่นี้มันขึ้น ตัวนี้นะฮะอ่ะเนี่ยมันให้เราไปตีกระหลัดมาสามสิบตัว พอเราตีเสร็จแล้วก็มาส่งนะครับผมก็มากดตอนที่เราส่งเนี่ยพอเรากดเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะได้ไอตัวเหรียญอีเดนนะฮะก็มาส่งได้เลยแต่จริงๆแนะนำให้รับทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการตีบวกมัฟแล้วกันนะฮะในช่วงนี้มันมีกิจ Battle Pass นะครับผมตีบวกมัฟยังไงในงบประหยัดนะครับไปไปดูกันฮะอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีตีบวกเก้าแบบง่ายๆในงบไม่แพงกันเลยแล้วกันนะฮะ วิธีการตีบวกเก้านะครับผมไอตัวของมัฟอีเดนนะฮะอันดับแรกก็ให้เพื่อนๆ search หาของกันเลยฮะตอนนี้มันมีกิจกรรม Battle Pass นะครับผมเราสามารถใช้เหรียญเขียวเนี่ยไปตีบวกได้นะฮะซึ่งตอนนี้ราคาเหรียญเขียวเนี่ยราคาถูกมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลอง search ดูก่อนนี่นะครับผมเหรียญเขียวอยู่ สามพันสองร้อย นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองคำนวณหน่อยซิว่าราคามันเท่าไหร่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขขึ้นก่อนนะฮะปึ๊บโอเคเหรียญเขียวอยู่ สามพันสองร้อย อ่ะโอเคได้เครื่องคิดเลขนะฮะอ่าใบตีบวกเนี่ยเรากดตรงนี้ได้เลยนะครับผม เอ็น พี ซี ตัวที่ค่าไปนะฮะก็เลือกดูนะครับของที่เราจะใช้ใบตีบวกก็คืออ่าตัวนี้นะฮะเป็นบวกเก้านะครับใช้ เก้าพัน เหรียญนะฮะนี่บวกเก้า เก้าพัน เหรียญนะครับเดี๋ยวลองคำนวณสิ สามพัน เท่าไหร่นะฮะ สามพันสองร้อย คูณ เก้าพัน เหรียญนะฮะตกแล้วอยู่ ยี่สิบแปดจุดแปด เอ็ม นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าคุ้มมากนะครับผมนี่คุ้มสุดๆนะฮะอ่ะก็สมมุติอันนี้คือสมมุตินะฮะพอเพื่อนดึงเหรียญเขียวมาแล้วนะครับผมดึงเหรียญเขียวมาเสร็จปุ๊บนะฮะดึงมาปุ๊บคราวนี้ถ้าเกิดเราจะไปตีบวกก็ง่ายๆนะฮะให้เพื่อนๆไปหลังห้องตีบวกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปนะฮะอ่าโอเคเมื่อเพื่อนๆดึงใบตีบวกมาแล้วใช่ไหมฮะก็ให้เพื่อนๆใส่ไอตัวมัฟเมื่อสักครู่นี้นะฮะมัฟอีเดนใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บพอเรามีใบตีบวกในตัวนี้คือสมมุตินะผมไม่ได้ดึงมานะฮะพอเรามีใบตีบวกในตัวก็ให้เพื่อนๆมาคุยกับไอตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะคุยเสร็จปุ๊บนะครับผมก็กดไปถ้าเกิดมีใบตีบวกเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะตีบวกอะไรมีบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบบวกสิบเอ็ดอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ติ๊กบวกเก้าไปนะครับเพียงเท่านี้นะฮะเราก็จะได้ไอตัวมัฟอีเดนบวกเก้าแล้วก็สามารถใช้ skill Greed ได้แล้วนะฮะประหยัดกว่าการไปซื้อ Shadow อีกนะครับผมอ่ะก็อย่างที่เราดูกันช่วงต้นนะฮะว่า Shadow เนี่ยมันแพงซะเหลือเกินใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดบางคนทุนทรัพย์ไม่ถึงในการซื้อคอร์สพวกนี้นะฮะก็อาจจะต้องทำ quest นะครับก็ใช้เวลาแค่สี่วันแล้วก็ไปดึงเหรียญเขียวใบตีบวกเก้ามาแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะอ่ะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับผมฝากเพื่อนกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง เอ็น ซี ซี ของเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ